มันบ่บ่อนมันสิถือบ่ ตื่นกล้องติ ถืออยู่ดอกพุ่นล่ะ พุ่นเด้พุ่นครับ
ซ้ำนี่ละเว้ย ไป
เอาจากภาคเลยครับ
เอาขับว่าจะมาหา
ไป บ่ได้ฮอดปลาซิวพุ่นติ
เอากระยกปลาซิว
ให้โยมเบิ่งด้วย เฮ้ยเบิ่งดูขาวจากภาคนี่ครับเพิ่นเอาปลามกปลามก นี่พี่น้อง ครับกราบสวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว YouTube ที่เคารพรักทุกๆท่านนะครับลุงป้าอาวอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ แฟนคลับ FC และผู้รับชมทั่วโลกครับครับกลับมาพบกับสามทิดแค่แนวเต่าไต้แขวไต้แอวยังนุ่มมือเขาครับครับกับบรรยากาศอยู่เฮียนเนี่ยนางครับ ข้างหลังก็สิเป็น คอกเลี้ยงตั๊กแตนพี่สาวเนาะครับกำลังไง เต็มแล้วครับมันออกไข่แล้วพอดีเพิ่นซื้อไข่น้ำข้าวเจ้ามาเนาะครับตอนนี้ออกไข่เต็มเลยครับ ครับมื้อนี้3 ทิศวัติภาพพี่พาน้องไปเบิ่งข้าเจ้ายกสะดุ้งสะย่อเนาะเพราะว่าเมื่อคืนน่ะช่วงก่อนที่แจ้งเลยครับตี 3ตี 4ฝนตก 3-4 ชั่วโมงติดต่อกันครับ น้ำก็เลยลงมาจังน้อยครับแต่ว่าสิบ่พาไปทางลำห้วยนะครับสิไปทางหน้าโคกครับทางคลองน้ำทางห้องเมียงนะครับข้าเจ้าไปยกอยู่หันครับ เดี๋ยว3 ทิศสิพาพี่น้องไปเบิ่งเนาะครับว่าข้าเจ้ายกได้มันมีปลามาถือบ่ครับไปเดี๋ยวจังน้อย3 ทิศสิพาพี่น้องไปเลยครับ นี่ครับตั๊กแตนก็ได้ อยู่นี่ก็ เป็นบางส่วนนะครับแล้วก็อยู่บ้านพี่สาวก็มีอีกครับ เพิ่งหัดเลี้ยงพี่น้องเป็นยังไงบุ เอาไข่น้ำข้าวเจ้ามาครับ เอามาเพาะเอามา ฝักเอาเนาะครับครับหลายหลายครับนี่ แล้วก็อยู่บ้านพี่สาวอีกคอกที่น้อยก็นี่จังน้อยครับ ไปเดี๋ยวไปเบื้องต้นยกสะดุ้งเลยครับ ไปกันเลยครับ พี่สาวเอาสะดุ้งไปลงทาแล้วล่ะ ตกกะว่าตกแห้งกะตกแห้งครับตกโดนพร้อม ตกแต่ช่วงตี 2ตี 3หมดครับจนว่าหอดแก่ง มาเบยมาเศร้าออกตอนนี้แล้วครับตอน ห้องแก่งนี่แหละครับห้อง6 โมง 7 โมงนี่ครับ7 โมงกว่านี่แหละครับ จะเศร้า น้ำก็เลยมากเลยหลากมาเนาะครับ เจ๊ใหญ่กำลังมาพอดีนาบดผู้วูอยู่พุ่น มาเบิ่งเฮียนแกครับ น้องสาวน้องสาว ครับ สาวกำลังยกอยู่ จอดรถก่อน ฝักว่ากำลังยก เตี๋ยเดี๋ยวไปเบิ้งตะอ้อก่อนครับตะอ้อถือว่าตะอ้อถือดวงห้างเตี๋ย ไถ ของก็มาโอ้ยเป็นของก็มา
โอ้ห้องก็มาเด้
สะดุ้งห้างมันที่อยู่หรือนี่แหม่
แม่พ่อ
จักเส้นเนี่ย
สองเส้นส่วน
ต้องเส้นต้องเส้นหาพอดี
นั่นล่ะกันซ้ำทุ่มเส้นหนึ่งครับ
เอาขึ้นมา
เส้นหา
เบือบ สะดุ้งเราสองเส้นครับป่ามันตัวน้อยป่าไส้มกครับพี่น้องไส้มก นะ ทันกล้องมาแล้วตื่นรถ
นั่นมันมีแม่เถอะ
เอาลงมันกับบาดถือบาดบ่
ยัน
ไปพาไปข้างในพุ่นครับไปเบื้องตะสิงเรายกอยู่ข้างในพุ่น ตะสิงเพิ่นมาจะโดดแล้ว มาเทียบบันทึก ต่างมาเบื้องบรรยากาศทางหน้าโคกเนาะพี่น้อง ตามทิศกับบ่คายได้มาอัปเดตทางโคก ไปแต่ทางทงเพราะว่าหน้าสามทิศอยู่ทางทงเนาะครับ นี่ครับเดินคว้างหรือว่าห้องเหมียงนี่ครับทางบ้านเอื้อนห้องเหมียงก็เป็นคว้างน้ำเนาะครับ ที่มาจากน้องปิงแล้วครับ เพื่อมาให้ชาวไร่ชาวนาเฮา เอาใส่ไว้พืชผลการเกษตรย่ามให้น้ำย่ามหน้านี่แหละครับ นี่ครับ คว้างนี่ก็สิลงไปฮอดพุ่นละครับทางบันดุง นะจอดรถกันครับ ไปเบิ่งตาสิงกับยายบัวเรายก เพิ่นสะดุ้งที่เส้นเดียวทีนี่
จ้า
แม่งบ่ได้ฮอดปลาซิวพุ่นติ
เอากระยกไปเที่ยว
ให้โยมเบิ่งด้วย เฮ้ยเบิ่งดูขาวจากปากนี่ครับเพิ่นเอาปลามกปลามก นี่พี่น้อง
ไอ้ต้องไข่อยู่เด้ล่ะ
เอาหมกเนาะ
ปวด
หมกไม่ไหม้แซ่บแต่ได้ล่ะพุ่น
เก่งไป
เอาจังเบิ่งเรายก เอาเราเบิ่งเรายกก่อนครับ ให้ปลามันมาก่อนมันมาเป็นหมู
มาเป็นหมูคือบ้านล่ะ ห้องบาทว่ามันได้
แม่น
ไข่งอกน่ะ
ปลาน้อยมาเป็นหมู
เบิ่ง น้ำก็เป็นน้ำคน
นี่ละห้องเมียงครับ ขึ้นไปทางบุญกับไปทางน้องปิงทางนี้ก็ลงพุ่นละครับไปฮอดทางมันดงพุ่นละ
น้องมันดงเนาะ
ไปฮอดน้องมันดงเลยครับป่าน้องมันดงก็จะขึ้นมาทางนี้ละแต่ตอนนี้คว้างมันก็ สีตื้นสีเขินแล้วล่ะ
เจ้าใส่ตอนป่าใหญ่เลยสิมาบ่ได้
พระเจ้าใส่ตรงใส่ตอนป่าเงี้ยมันขึ้นมาบ่ได้ว่าเพิ่นว่า ปลูกต้นไม้ต้นไหลใส่น้ำมันนี่มันก็ หกน้ำเนาะน้ำมันไหลบ่สะดวก
ใส่บ่หอยเชอรี่ก็เจ็บเพิ่นเห็นบ่
เห็นอยู่ใครบ่ค่อยหลาย
มันยกดู
ยกอยู่ตาเสียง
ในบ่อนมันเป็นไหน มาบ่มันบ่บ่อน
มันบ่บ่อนมันสิถือบ่ ตื่นกว้างติ ถืออยู่ดอกพุ่นล่ะ พุ่นเด้พุ่นครับ
ซ้ำนี่ล่ะเว้ย ไป
เอาจากภาคเลยครับ
เอากับว่าจะมาหา
ไป ตักมานี่ บาทละซ้ำนี่เก่าแล้วเนาะ ยกบ่เศร้าก็เต็มตัว
ซ้ำนี่เดี๋ยวซ้ำได้เลย
นี่ครับ ปลากระเดือดหรือปลากระดีก็มี
ไอ้น้ำ
เอาเบิ่งเล่ายกอีก พูดนะปลาซิวครับ อันนี้เป็นปลาซิว ว่าแม่นปลาซิวดอกปลาขาวหน่อย เส้นเดียว พ่อยกอยู่
หาก็ได้ที่ตัวหาตัวนี่
ไปเดี๋ยวสามทิศสิพายางไปเบิ่งบรรยากาศทางหน้าโคกจังน้อยครับ เบิ่งแต่บรรยากาศทางหน้าทงหลายกะสิพาพี่น้องว่าเบิ่งบรรยากาศทางหน้าโคกครับ เป็นหยังคือเอื้อนหน้าโคกว่าติครับ ทางพี่มันกะเพิ่นเอื้อนมาแต่ปู่ตะปู่ตะพอตะแม่เนาะครับมันก็อาจสิเป็นทางพี่มันก็สิมันบ่มีห่วยนะครับ มันบ่มีห่วยมี น้ำคลองน้ำใหญ่ๆเนาะครับ มันสิมีแต่คลองแบบนี้ครับ คลองเป็นคลองน้ำคลองชลประทานหรือว่าคลองเมียงจังซี่ครับ อันนี้เขาสิเอื้อนคลองเมียงครับทางบ้านสามทิศ ข้างบนนั่น ที่คลองไปหน้าลุงยัดนั่นเพิ่นเอื้อนคลองชลประทานครับ เป็นคลองปูนคลองนั่นครับคลองปูน อันนี้สิเป็นคลองดินเนาะครับ ดินก็สิตื้นสิเขินแล้วล่ะครับเพราะว่าตะโดนแล้วสามทิศเกิดขึ้นมาสามทิศก็เห็นรถครับ นี่ครับ หน้าผู้ซอยวิทยานะครับ อันนี้ก็เป็นหน้าพี่สาวผู้ซอยวิทยาเนาะครับ ของผู้ซอยวิทยาสิเป็นคลอง พุ่นครับสามที่ก็ บ่รู้เนาะว่าคลองไหนเพราะว่าเข้าเจ้ามันหลายคนเนาะครับ นี่ครับ เขาก็เริ่มถอกแล้วนี้ครับทางโคกเพราะว่า น้ำมันสิเมดก้อนทางทงนะครับ ก็เขินๆนั่นสิเข้าเจ้าก็ใส่เป็น เขาที่มันเขาดอนะครับ เขาดอเขากลางเนาะ นี่นะครับ จังสี่แล้วครับ ก็เริ่มถอกเริ่มหยังแล้วครับเพิ่นเอาเขาดอมาใส่เนาะ สองไห้นี่ครับ ถ้าปีใดทางทงน้ำท่วมทางโคกนี่พอดีครับ ทางโคกนี่สิได้ ผลผลิตสีดีครับถ้าทางทง ค่อนข้างสี น้ำ กับบ่แม่นแรงครับ น้ำกับสีบ่ดีปานใดทางโคกกับสีลำบากแน่จังหน่อยครับ คือจังปีนี้ครับแรงแรงอยู่แต่ว่าน้ำมามากช่วง ลาลานี่ครับทางโคกก็เลยได้ดีเนาะครับ นี่ครับบรรยากาศทางโคกครับพี่น้องพาพี่น้องมาเล่นทงเล่นทามา เบิ่งบรรยากาศน้ำตรงไฮตรงหน้าเนาะครับ ครับมื้อนี้ก็บ่ได้ไปไสหรอกครับ พอดีช่วงเช้าก็ ไปเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานจากวางจากข้าวเนาะครับก็เลย เห็นพระเจ้าพี่สาวออกสะดุ้งออกมายกก็เลยพาพี่พาน้องเขามาเบิ่งครับ บรรยากาศทางโคกเนาะพาไปเบิ่งแต่ทางทงอะไรก็ได้ ไปเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งพนยกสะดุ้งเดี๋ยวก็สิพาเข้าบ้านจ้ะครับ เอายกอีกเบิ่งตัดสิงแล้วยกอีกจักบาท
ให้มันเลย
เพิ่นอยู่ใส่ผมเพิ่นมาประจำเป็นข้าราชการอยู่หั่น บาทนี้ได้สี่ห้าตัวครับ เอาบาทถือบาทบ่ ยกดูก็ได้ดูตัว
ปลาขาว
ปลาขาวน้อยมันเป็นปลาซิวดอกปลาขาวน้อย
ขาวอีหลามเลย
ปลาขาวอีล่าม นกแซ่บครับ มาเอาขึ้นมาให้พี่น้องเบิ่งไหม เราสิไปเบิ่งตาอ้อเรายกแล้ว เราได้หลายแล้วครับ เห็นผมนี่
เชียงตัวใหญ่ๆก็มี
ไปเขียงกระถือ ไปครับไปเบิ้งพุ่นดูซุ่มอยูนทางพุ่นยกครับ ของตาอ้อก็ได้มุกหนึง ของเราเป็นสะดุ้งห้างครับสะดุ้งสองเส้นก็สีบ่ใครถือปันใด มันมีแต่ป่าน้อยครับ นี่
ปลาน้อย
ของตาอ้อ
ปลาน้อยน้อย
อันนี้ก็บ่ถือครับ อันนี้ก็เป็นสะดุ้งห้าง ก็ได้มุกหนึงคือกันเนาะ นี่ถือปลารดปลารดไง นี่ครับ ได้มุกคือกัน มันบ่คือสะดุ้งตาสิงหันท้องของตาสิงมันเส้นเดียวครับ อันนี้มัน สองเส้น เส้นหาห้าง นะครับ ถือมันก็ลุดมันก็หลอดออกครับ ไปเข้าบ้านพี่น้อง แดดออกแล้วหิวเขาแล้วครับ ไปกะสิเอาบรรยากาศพาพี่น้องมาเบิ่งบรรยากาศทางทงทางโคกเนาะครับนั่งทางหน้าโคกเนาะกะสิเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับพามาเบิ่งเพิ่นยกสะดุ้งสะย่อเนาะ ผู้เพิ่นใส่สะดุ้งที่ก็ได้อยู่นะครับสะดุ้งห้างมันก็อยากรอดตามาเนาะครับไปพี่น้องเข้าบ้านสามทิศก็หิวเขาแล้วครับครับท้ายนี้ก็ขอขอบคุญขอบคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเฮาสู่กูสู่คนล่ะครับที่เขามารับชมคลิปของสามทิศตั้งแต่ต้นจนจบนะครับขอบคุณทุกคอมเมนต์ขอบคุณทุกกำลังใจครับฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อสิบ่ได้พลาดคลิปต่อไปนะครับคลิปหน้าสามทิศสิพาพี่น้องมันยังไงจังค่อยชมค่อยติดตามครับภาพเสียงเนี่ยหากิริยาท่าทางในบ่เหมาะบ่ควรสามทิศก็ขอโทษขออภัยครับครับสำหรับคลิปนี้ก็สิเอาไว้ซ้ำนี้ก่อนครับขอบคุณและสวัสดีครับ